จิตเดิมแท้ในเซนเขาเขียนเขาสอนกันเนี่ยคำว่าจิตเดิมแท้ก็คือสภาพจิตที่เกิดแล้วไม่มีเจตสิกปรุง จิตเนี่ยมันแท้ทุกดวงอ่ะไม่มีเทียมอ่ะ มันแท้ทุกดวงอ่ะ จิตแท้แท้เขาพูดถึงคำว่าที่จริงแล้วมันต้องใช้คำว่าจิตแท้แท้จิตแท้แท้ที่มันไม่มีเจตสิกหรือไม่มีอารมณ์ปรุง นะอย่างนั้นถึงจะถูก ใช้คำว่าจิตเดิมแท้บางทีบางครั้งมันก็เออแสดงว่าจิตดวงแรกของชีวิต จิตดวงแรกของชีวิตถ้ามันไม่มีอะไรปรุงมันก็ไม่เกิดนะ มันต้องมีอะไรปรุงมันถึงเกิดในหลักปฏิจจสมุปบาท มันต้องมีอวิชชา มันต้องมีอวิชชามันต้องมีตัณหามีอุปาทานมีชาติจึงมีภพมีภพจึงมีชาติมีการเกิด ไม่ต้องไปพูดถึงผัสสะสลายตนะเวทนาไม่ต้องพูดพวกนี้เล็กน้อยมาก แสดงว่าไอ้จิตเดิมแท้ของคำว่าเซนสอนเนี่ย ถ้าเขาหมายถึงจิตเดิมดวงแรกเนี่ย มันเกิดไม่ได้หรอกมันก็เป็นคำว่าดับแล้วเย็นเป็นสุญญติ หรือสุญญตะสมาธิไป แต่ถ้าจิต แท้ ซึ่งมันไม่มีตัวองค์ประกอบของการปรุงแห่งอารมณ์ใดๆไอ้อย่างนั้นใช่ เพราะในมนุษย์หรือในสัตว์ทั้งปวงถ้ามันเกิดจิตเกิดคือจิตถือกำเนิดเกิดครั้งแรกน่ะมันไม่ไม่มีอะไรปรุง แต่พอตายเห็นหูฟังจมูกได้ลิ้นรับกายสัมผัสมันจะเอา เอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาปรุง แม้ที่สุดกุศลอกุศล กุศลอกุศลที่ติดตามภพชาติจากเก่าก่อนมาก็มาปรุงจิตได้ อย่าไปมองอย่าไปอวิอย่าไปอย่าไป เห็นอะไรผิดถ้าเห็นว่าจิตเดิมแท้เป็นจิตบริสุทธิ์ก็มีคำถามกลับมาว่าอ้าวบริสุทธิ์แล้วมันเกิดทำไม แล้วจะไปตอบเขาไง อ้าวถูกเปล่า บริสุทธิ์แล้วมันจะมีเกิดได้ไงบริสุทธิ์ก็ไม่ต้องเกิดเลย ที่มันเกิดได้เพราะมันไม่บริสุทธิ์เมื่อมันมีตัณหามีอวิชชามีอุปาทานมีชาติภพเข้ามา จบ